สิ้นสุดการรอคอยตัวละครใหม่ DIMITRI มาแล้วมาพร้อมกับ skill สุดโกง สามารถชุบตัวเองได้ทั้งในโหมด rank และโหมด Battle Royale แบบ สี่ สี่ หรือ rank ใหญ่นั่นเอง ตัวละครลับอีกตัวโมโคร่างที่สอง เธอสามารถทำอะไรได้กันแน่ และปืนอัปเกรดแบบใหม่มาแล้ว สิ้นสุดการรอคอยกับปืนอัปเกรด XM8 และฟาร์มัสคาบุกิ และสูตรยิงหัวแบบใหม่ใช้ไวกว่าเดิม แค่ปาดก็โดนหัวแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผม เอาแล้วครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพิโก้โซไซเบอร์และเราอยู่กับการีน่าฟรีไฟครับผมเอาแล้วครับสำหรับวันนี้นี่บอกได้เลยว่าห้ามพลาดนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเพราะว่าเป็นคลิปที่สำคัญมากนะครับผมเกี่ยวกับการอัปเดตของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับใน patch หน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่นะครับผมอ่าที่มาใหม่ถึงสามตัวนะครับหนึ่งในนั้นคือตัวละครชุบชีวิตนะครับแล้วก็โมโคร่างสองนะครับรวมทั้งปืนอัปเกรดนะครับอ่ามีปืนคาบุกิด้วยเออปืนคาบุกิก็มีนะครับแล้วก็ปืนอัปเกรด XM8 Thunder แบบใหม่มาพร้อมกับท่าทางในตัวนะครับผมเป็นอย่างไรนะครับพร้อมกับนะฮะโจตานะครับที่ปรับใหม่นะครับ skill แบบดูดเลือดนะครับไม่ต้องยิงล้มก็ดูดเลือดแล้วนะครับโคตรจะโกงนะฮะและอัปเดตอื่นๆรวมทั้งสูตรยิงหัวแบบปาดแบบใหม่นะครับเอาละครับผมเรามาดูกันที่อัปเดตแรกกันก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับอัปเดตแรกในเซิร์ฟไทยนะครับเป็นการกลับมาของชุดยากุซ่านะครับใครที่ขาดกางเกงนะครับผมยากุซ่าอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับผมสามารถเอาโทเค็นมาแลกได้นะครับผมการันตีชัวร์ๆว่าได้ชัวร์นะครับอ่าและมีนะครับแบบแยกด้วยนะครับสุ่มแล้วได้แบบแยกเป็นแบบชิ้นใครอยากได้กางกงกางเกงอะไรแบบนี้นะครับผมก็ได้แบบง่ายๆเลยนะฮะ เอาละครับสำหรับอัปเดตถัดมานะครับผมสิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับปืนอัปเกรดนะครับผมตัวใหม่ที่หลายคนบอกว่าเป็นปืนโน้นปืนนี้นะครับเปิดตัวนะครับจาก Free Fire Official เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้นะฮะก็เป็นทางด้านของ XM8 นะครับผมอ่าแบบ Evolution นะครับหรือว่าแบบอัปเกรดนั่นเองนะครับก็มี teaser ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าปืนนี้นะครับยืนยันแน่นอนนะครับว่าจะมาใน patch หน้าอย่างแน่นอนนะครับสำหรับสาวก XM8 หรือว่าใครที่เป็นสายแอคในโซนฟรีสไตล์นะครับรอได้เลยนะครับเพราะว่าปืนนี้นะครับมากับท่าทางใหม่แล้วก็ ability นะครับผมอ่าแบบพิเศษนะครับผม และต่อมาว่าด้วยเรื่องของตัวละครโมโคร่างสองนะครับมาแน่นอนนะครับอ่า โมโคแบบอัปเกรดนั่นเองนะ <laughs> เอาเลยครับ และตัวละครใหม่นะครับ สามารถชุบชีวิตได้นะครับผมอ่ามาแน่นอนอันนี้ชุบตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมได้นะครับ โอ้โห อย่างโกงบอกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวละครอีกตัวนะครับผมก็ support ตัวแรกนะครับ ก็คือสามารถที่จะชุบนะฮะคนอื่นได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งความสามารถของตัวละครพี่โก้เคยทดสอบให้ดูแล้วนี่ครับ มีปุ่มชุบตัวเองมานะครับ สามารถชุบตัวเองได้แบบไอเทมชุบตัวเองเลยนะครับ แต่สามารถที่จะชุบใน rank ได้ในโหมด Battle Royale ได้ด้วยนะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับปืนใหม่นะครับผมก็เป็นอ่าไรเฟิลนะครับผมมา Marksman นะครับอ่าแนว เอส วี ดี เอส เค เอส จำพวกนี้นะครับผมอ่านะฮะก็จะเป็นปืนตัวใหม่ที่ยิงสายตัวเลยแหละนะครับผมเพราะว่านัดแรกนัดสองเนี่ยมันจะแรงนะครับ และปืนอัปเกรดกระบอกที่สองนะครับก็คือฟาร์มาร์คาบุกินะครับอ่ามีภาพหลุดของปืนชาร์จมาด้วยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเวกเตอร์นะครับ โคตรดีเลยบอกเลยนะครับ และปิดท้ายนะครับผมใน patch หน้านะครับผมก็ด้วยลูกซองควงแบบใหม่นะครับ เอาละครับตัดมาที่อัปเดตกันนะครับที่ จี เอ็ม ได้ปล่อยคลิปอัปเดตออกมาแล้วนะครับอ่าพี่โก้จะมาสรุปให้ฟังนะครับผมว่ามีอะไรมาบ้างใน patch หน้านะครับก็มีโหมด หนึ่งหนึ่ง นะครับผมอ่ามาแน่นอนนะครับอ่าในโหมดนี้และอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับสามารถที่จะใช้กระเป๋านะครับในโหมด สี่สี่ ได้แล้วนะครับอ่าสะพายกระเป๋าโชว์นะครับโอ้โหโคตรเจ๋งนะและปรับตัวละครใหม่โจต้านะครับกลายเป็นตัวละครดูดเลือดนะครับยิงแล้วดูดเลือดด้วยนอกจากยิงล้มและดูดเลือดนะครับบอกได้เลยว่า patch หน้าเนี่ยโคตรโกงนะครับสำหรับโจต้านะครับและมีการปรับปืนใหม่นะครับผมอ่าดังนี้เลยนะครับผมอ่าก็ nerf ซองควงเรียบร้อยนะครับเอาเลยครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาอ่ารีวิวนะครับผมกางเกงสายอะไรนิดหน่อยนี่โหคาบุกิเป็นไงล่ะเจอกางเกงใหม่นะครับผม <laughs> แต่จริงๆพี่โก้ซื้อตั้งนานแล้วแหละนะครับผมกางเกงนี้แต่ไม่ได้ใส่นะวันนี้ขอเอามาใส่แบบเท่ๆแบบสายไฮไลท์หน่อยนะอ้าว นั่งทำอะไรตรงนั้นเรียบร้อยหัวแตก <laughs> โอเคอุ้ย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 โอ้โหโดนยับโดนยับครับอ่าเดี๋ยวปาดให้ดูครับนี่เรียบร้อยซองไปครับผม damage แดงล้วนๆไปครับเดี๋ยวถ้าใครอยากให้พี่โก้ทำคลิปในมือถือนะครับผมคลิปลากหัวลูกซองอะไรแบบนี้นะครับหรือว่า เอ็ม ห้าร้อย แบบนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจัดให้นะครับถ้าน้องๆคอมเมนต์ขอกันเข้ามาเยอะนะครับใครอยากได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ขอมานะครับ สูตรปาดของลูกซองนะครับโอ้โหบอกเลยโอกาสติดเนี่ยเยอะมากนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนะครับอ่า ยืนยิงใครเรียบร้อย Desert ไปครับผม Desert ไปครับผมสองหัวชิวชิวตามสไตล์โซไซเบอร์สามหัวชิวชิวโอ้โห หมดหมด <laughs> โอ้ เอาแล้วครับใครเคยเจอแบบพี่โก้บ้างนะครับผมกดสุ่มทีมไปคนเดียวนะฮะแล้วเจอคนอื่นมาสามคนแต่งตัวเหมือนกันแบบนี้โอ้โหผมนี่เจอตี้นายสิบเลยครับผมจังหวะนี้บอกเลย <laughs> เจอตี้จ่านะครับเอ้ยใครทำอะไรจ่านี่หัวแตกไปเฮ้ยเล่นแกนวะน่ะเล่นแกนทุกคนโอ้ใส่เสื้อแดงโอ้โหอีกคนก็เล่นแกนแกนแล้วไงจ่ายิงไปจ่าจังหวะนี้องครักษ์พิทักษ์จ่าเรียบร้อยสองหัวไปชิวๆครับจ่าจ่าอย่าบังอย่าบังจะซูมหัวหน่อยซูมหัวหน่อย ซูมหัวโอ้จ่าบังอ่ะเกินโอ้ โอ้จ่าเต้นอะไรเนี่ยโอ้ท่าเต้นยังไม่สร้างสรรค์เลย โดนจ่าบังครับทุกคนโอ้ ไม่สามารถยิงได้นะครับทุกคนอดเลยอุตส่าห์ได้เล่นกับจ่าแล้วโอ้โหแล้วชื่อจ่าแต่ละคนดูดิใส่อะไรทั้งนั้นเนี่ย <laughs> คือแบบเอาฟอร์ดมาแบบว่ากันหมอกในโหมดสี่สี่หรือว่ายังไงวะเนี่ยงงนะ <laughs> ไปจ่าไป ไปเล่นกันดีกว่าจ่าไม่มาด้วยเลยจ่าไปกันสามคนเลยไปคนเดียวก็ได้นี่เรียบร้อยหัวแตก แหลงแกนแล้วไงอะครับ ชิวๆนะฮะเดินแบบเดินรอชิวๆตามสไตล์โซไซเบอร์ <laughs> ไม่พลิ้วนะครับผมแต่เน้นชัวร์อ้าวโอ้โหโดนจ่าลัดหมดเลยจบโดนจ่าลัดหมดเลยโอ้ตัดมาที่เกมสุดท้ายแล้วกันนะครับผมโอ้โหเซ็งว่ะจ่าลัดตลอดนะครับผมโดนจ่าลัดหมดเลยอ่ะจ้า เฮ้ยจ่าใจดีว่ะแจก xm8 นะฮะโอ้ ขอบคุณจ่าด้วยครับผม จ่าไม่พูดไม่จาเลยนะครับผมไป เอ้าลืมปิดไมค์นึกว่าทำไมจ่าถึงไม่พูด โอเคไปครับจ่า จ่าอุตส่าห์มอบมอบ xm8 มาให้เราแล้วต้องใช้เปิดประเด็นซะหน่อยเปิดประเด็น พลาดพลาดนี่เรียบร้อยโอ้นัดเดียวเองนะ หัวเต้ เรียบร้อยครับผมโอ้โคตรตึงครับผมสุ่มทีมมากับทีมนี้ <laughs> สายกันหมอกก็มาครับผมในโหมดสี่สี่ สูตรใหม่วันนี้
เอาเลยครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพี่โก้กันด้วยนะครับและที่สำคัญคืออย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับหรือว่าปุ่ม Subscribe แล้วกดปุ่มกระดิ่งเปิดเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม